เปิดอายุจริงของอดีตดาราดัง แวโซ หลังชีวิตพลิกตกอับมากสุดอาภัพ เจ้าตัวโอดเงินเก็บไม่มีเหลือแล้ว ของานทำหน่อย ทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้เมื่อ แวโซ นั้นได้โพสต์ตัดพ้อเงินเก็บไม่เหลือ จนคิดไปเป็นเด็กปั๊มน้ำมันพนักงานเซเว่นพนักงานร้านกาแฟ โดยเธอโพสต์ระบุข้อความว่า จะทำมาหากินอะไรดีคิดไม่ออกเงินลงทุนเงินเก็บก็ไม่มีเหลือแล้ว คิดไม่ออกก็หยุดคิดเนาะ ก่อนหน้านี้ แวโซ นั้นก็สุดลำบากคิดประกาศรับบริจาคพอมีค่อยทยอยคืนหลังเงินเก็บไม่เหลือ ตัดพ้อที่จะซุกหัวนอนไม่มีโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าเงินหมดเกลี้ยงแล้วจ้า จ้างงานได้นะคะ ยิ่งเร็วยิ่งดีหรือเราจะเปิดรับบริจาคคดีพอมีแล้วค่อยทยอยคืนให้อดตาย ที่จะซุกหัวนอนไม่มีคิดอะไรไม่ออกแล้วจ้า ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างมากมาย ล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุจริงนักแสดงดัง แวโซ หลังประกาศของานด่วน ชีวิตล่าสุดเงินเก็บไม่เหลือโดยเธอนั้นเกิดเมื่อเกิดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ สี่สิบเก้า ปี